มิ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มะยัง ภันเต
มาถึงแล้วมาถึงแล
วิสุง้วิสุงรักขณทายา
ว
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
สวัสดีจ้าสวัสดี ยามแลง
มะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา
กำลังเบลออยู่ว่าเสียวเอียงไปเนี่ย
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ชึบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
หาคู่ใจ
สะภะคะวะโตทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ฮะ จัก ไม่จักมือแล้วนี่เนาะ <laughs> ไปถือกัน แนวมันถือหมอกเนาะโอ้ถือ น่าจะมือเดียวแล้วพี่น้องถือหมอกตอนแรกก็ไปขี่ถือฝุ่นกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้ข่าวว่ามีคนมาหาด้วย แต่ไม่รู้จะรอลูกซ้ายอยู่เต็นท์บ่นี่เต็นท์เอเป็นปันนี่ของเฮาก็น่าจะอยู่นี่แหละ
ปลานาคือปลาตาเวแล้วไม่เนี่ยปลานาคือปลาตาไม่ใช่ปลาวัด
<laughs> ระวังหัว
จากไว้มาแล้วว่าก็เริ่มมาเลย ว่า เอาเล็บผีสิงบ่ได้มาอยู่นี่อีก
เออ บิวตี้ค่ะแบบตัว บิวตี้ทิ้งหลักฐาน เนี่ย กระจังจ้า
โอ้ย เพื่อเอาลองขึ้นมา
มีรถบ่
ในห้อง
ในกระเป๋า
ในห้องอยู่
รองพื้นแขนเหรอ
น้องคือแค่นั้น
อันกล้องดำๆนะ ต้องหามเนี่ยพี่น้อง เพราะแคทบ่รู้จักเครื่องแต่งหน้า แนวคนบ่แต่งเนาะ จังยังไปกดง่ายไปเอา หอมของ เป็นบ่ส่วงบ่ซืนมาฮอดเต้นก็ส่วงคือเก่า พออยู่ในหน้าที่แล้ว โอ้
ไหนดิ
เดี๋ยวได้คุยกับแม่ตอนแลงกระส่วงดอก เดี๋ยวแม่แล้วก็หาเรื่องมาบอกให้ฟัง ยังบ่ได้ไปย่างเบิ่งหน้างานนี่พี่น้องว่าของ ขายหลายบ่อิหยังจั่งใดเดี๋ยวแคทจะสิพาออกไปย่าง เดี๋ยวไปหาแนวส้มๆเปรี้ยวๆมาปั่นมานะกิน มื้อนี้ที่ว่าไอ้ ตื่นค่ำกะแคทนี่แหละตื่นค่ำ เพราะว่าไปเฮ็ดรถเฮ็ดหยังมาก็ บ่าย 2เนาะแล้วบ่าย 2เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็พักบ่ได้ไกลปานใดก็ขี่รถจวดมาแป๊บเดียว มันบ่ไกลอยู่แต่ว่า ไฟแดงมันหลายเนาะ ทางศรีสะเกษ โค้งซ้ายโค้งขวา วันนี้เรามาศรีสะเกษทั้งทีสิมีแม่ฮักมาหาบ่น้อมื้อนี้เนาะ สำหรับจะใส่เดี๋ยวแค่ขอตัวไปเอารองพื้นให้น้องก่อนในคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้จ้า